ขอคำแนะนำการวอร์มเสียงตอนเช้าๆก่อนร้องเพลงหน่อยครับครู <laughs> วอร์มเสียง หายใจก่อน หายใจด้วยท่าที่หนึ่งของครูก่อนสิบห้าครั้ง จากนั้นก็ค่อยวอร์ม วอร์มเป็น อา อี อู ก็พอ R หมดปุ๊บหายใจเข้าก่อน E โอ้ยเหนื่อยเว้ยอ่ะหายใจเข้าก่อน อู เอาแค่นี้แหละ อา อี อู พอ แค่นี้ก็เหงื่อแตกแล้วเนี่ยสำหรับใครที่ยังไม่ได้ติดตามช่องครูจ๊ะเอ๋ร้องเพลงดี ดอท คอม กดติดตามไว้ได้เลยนะจ๊ะ ช่องนี้มีคลิปความรู้คู่ความบันเทิง มีเทคนิคดีๆเกี่ยวกับเรื่องการร้องเพลงมากมายเลยที่คุณไม่เคยรู้แล้วคุณจะได้รู้แล้วเอาไปปรับใช้นะคะ แล้วทำให้มันเกิดผลลัพธ์ คือถ้าเกิดคุณร้องเพลงได้เพราะร้องเพลงดีเนี่ยยังไงยังไงคุณก็ต้องคิดถึงคนที่เคยแชร์ความรู้นี้ให้คุณแหละครูก็อาจจะได้บุญไปด้วยเนาะแล้วก็ใครที่อยากเรียนร้องเพลงกับครูก็สามารถทักแชทส่วนตัวครูได้เลย หรือว่าไปที่บ้านเขียวนะคะ ไปค้นหา at sign นะคะ มีตัว at ข้างหน้านะ at sign พี อี เค หนึ่งหนึ่งเจ็ดเก้า เอส นะคะ ก็ทักแชทกับครูตรงนั้นมาได้เลยนะคะ วันนี้ขอให้ทุกท่านมีความสุขกับเสียงเพลงที่ครูมอบให้ แล้วก็มีความสุขกับความรู้ที่ครูได้แชร์ให้นะคะ เมื่อคุณรู้แล้วเอาไปทำนะไม่ใช่ว่าแบบรู้แล้วอยู่เฉยๆมันไม่เกิดผลลัพธ์อยู่แล้วนะคะ อย่าไปนอนฝันจินตนาการเอาไม่ได้ต้องลงมือทำนะคะ แล้วเรามาพบกันใหม่ในวันเสาร์หน้ากดติดตามช่องไว้นะ แล้วก็คลิปไหนที่ดีมีประโยชน์ก็ช่วยรีโพสต์ช่วยแชร์ให้ครูด้วยนะคะ มันจะได้ส่งผ่านแบ่งปันเคล็ดลับความรู้ให้ทุกคนได้ร้องเพลงเพราะกันนะ